ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ข้าได้รับหน้าที่เป็นผู้แนะนำเหล่าผู้กล้าจากดินแดนอนิเมะ ดินแดนที่ถือกำเนิดเหล่าผู้กล้ามากมายไม่รู้จบ หน้าที่ของข้ามีเพียงแค่แนะนำและป่าวประกาศ ความเก่งกาจของผู้กล้าจากดินแดนอนิเมะ บอกเล่าคุณสมบัติต่างๆต่อหน้าสาธารณชน ซึ่งเหล่าผู้กล้าที่ข้ารู้จักก็มีบางท่านเป็นเจ้าสำราญที่มอบเสียงหัวเราะให้แก่ผู้คน และก็มีบางท่านก็เป็นผู้กล้าในแบบที่มอบความตื่นเต้นอยู่เสมอ ซึ่งผู้กล้าแต่ละคนก็มีหน้าที่และความถนัดที่แตกต่างกันออกไป แต่เจตจำนงที่เหล่าผู้กล้าจากดินแดนอนิเมะมีเหมือนกันหมด คือหวังจะมอบความสุขไม่มากก็น้อยให้แก่ผู้คน และธรรมเนียมของดินแดนข้า ทุกปีข้าจะมอบเกียรติยศให้แก่ผู้กล้าที่ทำผลงานได้ดีในปีนั้นๆ หรือแม้แต่กระทั่งผู้กล้าที่ทำให้ข้ารู้สึกประทับใจ โดยแยกเป็นหมวดหมู่และสาขาเพื่อไม่ให้เกิดความลำเอียง ถ้าอย่างนั้นข้าขอเริ่มงานคัดเลือกผู้กล้าประจำปีณดินแดน FaceAnime ได้แล้วณบัดนี้ จงโห่ร้องให้แก่ผู้กล้าจากดินแดนอนิเมะ ตะโกนก้องให้กังวานแผ่เสียงให้สุดแรง ดังเสียงสวรรค์ของเหล่าทวยเทพ เพราะว่าปีนี้เหล่าผู้กล้าต่างก็ทำหน้าที่ของตนได้ลุล่วงแล้ว และก็ถึงเวลาของข้าที่ข้าจะตบรางวัลมอบซึ่งเกียรติยศให้แก่ผู้กล้าที่ทำผลงานได้ดี เป็นขวัญใจของผู้คน และรวมไปถึงเหล่าผู้กล้าที่ทำให้ข้ารู้สึกประทับใจ ข้าจึงขอเชิญชวนพวกท่านมาร่วมกันเป็นพยานในคราวนี้ สองพันสิบแปด อาจจะไม่ใช่ปีที่ดีที่สุดของวงการอนิเมะ แต่มันก็เป็นปีที่ยอดเยี่ยม และจบลงด้วยความประทับใจ ด้วยผลงานภาคต่อฟอร์มยักษ์จากหลายเรื่อง ที่กลับมาสานต่อเรื่องราวให้มันดีขึ้นกว่าเดิม และผลงาน original ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยไอเดียและความปรารถนา ที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆให้แก่วงการ ในขณะเดียวกัน ผลงานที่มาจากการดัดแปลงสื่อสิ่งพิมพ์ นวนิยายหรือแม้กระทั่งเกม ก็กลายเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนกล่าวถึงไม่รู้จบนี่จึงเป็นความประทับใจอันยอดเยี่ยมของปี สองพันสิบแปด และข้าขอเชิญพวกท่านร่วมกันเป็นสักขีพยานไปพร้อมกับข้า เพื่อมอบรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดณดินแดน FaceAnime และนี่คือ FaceAnime Award สองพันสิบแปด คงเป็นที่ประจักษ์กันแล้วว่าที่สุดของผลงานเขาดีมาพร้อมกับ production ยอดเยี่ยม สุดท้ายผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง และ Attack on Titan ซีซั่นสาม ก็คือหน้าตาของผลลัพธ์นี้ จากซีซั่นแล้วซีซั่นเล่า Attack on Titan ได้พิสูจน์ผลงานของตัวมันเอง ไม่ว่าจะอีกกี่ภาคต่อกี่ภาค คำตอบของมันก็ยังเป็นคำตอบเดิมอยู่ทุกครั้ง และยึดถือคำตอบนี้เสมอมา นั่นคือคำว่า the best คำนี้เหมือนกลายเป็นเครื่องเตือนใจ ดังคำสำคัญที่ขีดเส้นใต้ และไฮไลท์ตัวหนาๆว่าแต่ละภาคของ Attack on Titan มันต้องมีคำนี้เท่านั้น และซีซั่นสามของ Attack on Titan คำว่า the best กลับกลายเป็นสิ่งที่เราได้เห็นชัดเจนมากขึ้น หนามากขึ้น และดูดุดันมากขึ้น ผ่านงานแอคชั่นที่ดูลื่นไหลแบบ frame by frame เพราะการเล่าเรื่องที่เปลี่ยน scope จากการเล่าเรื่องแค่ไททันกลายเป็นโฟกัสถึงการตามล่าหาความจริง และเล่าถึงสังคมภายในกำแพง ที่ภาคก่อนหน้าเป็นเพียงแค่background และฉากหลังเท่านั้น นอกจาก feel ที่ดุดันในภาคนี้ ก็ยังคงให้อารมณ์เหมือนกับหนังตามล่า เป็นความรู้สึกตื่นเต้น และสุดยอดความประทับใจ คือฉากที่รีวายโหนสลิงหลบหลีกสิ่งกีดขวาง เป็นฉาก long take ถึง สิบห้า วินาที แบบไม่มีตัดต่อ นับว่าภาคนี้ Attack on Titan ได้กลับมาสานต่อสิ่งที่ทำไว้ตลอด ให้มันดีขึ้นไปกว่าเดิม พร้อมทั้งรักษามาตรฐานเดิมไว้ คงไม่มีคำไหนเหมาะกว่าคำว่า The Best อีกแล้ว กับ Attack on Titan Season สาม พลิกโฉมและเปลี่ยนแปลงนิยามของโลกแฟนตาซี Goblin Slayer ได้ให้นิยามใหม่แก่วงการ โดยการหักโลกแฟนตาซีที่ใครต่างก็รู้จัก และคิดว่ามันสวยงาม ด้วยการพาคนดูเข้าสู่ความเป็น dark side ที่เมะแนวนี้มักจะไม่ค่อยมี และนำเสนอ สาม สิ่งสำคัญ คือตายจริงเจ็บจริงและข่มขืนจริง ด้วยความจริงที่ดู real อันนี้ทำให้มันกลายเป็นแนวแฟนตาซีที่ดูโดดเด่น จากเรื่องอื่นในปีนี้ แต่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องแรกที่หยิบด้านมืดของแนวแฟนตาซีมาถ่ายทอด เพราะเคยมีเรื่องหนึ่งในทำนองเดียวกัน แถมยังติด The Best ในสาขานี้ไปอีกด้วย นั่นก็คือ ไฮทูเกนโซโนกิมกลา แอนิเมะจากปี สองพันสิบหก ที่นำเสนอความโหดร้ายของโลกแฟนตาซี แต่ต่างกันที่กิมกลานำเสนอในโทนดราม่าและการเอาตัวรอดในโลกแฟนตาซีซะมากกว่า ส่วนกอบลินก็นำเสนอด้านความดำมืด และปัญหาจากพวกกอบลิน และได้เปลี่ยนนิยามมอนสเตอร์ที่ดูกระจอกที่สุด ให้กลายเป็นสิ่งที่ดูดุดัน และดูป่าเถื่อน แถมยังพาคุณไปรู้จักกับกอบลินในแบบต่างๆ และด้วยเหตุผลอันนี้ ผมจึงขอมอบตำแหน่ง The Best ให้แก่กอบลิน ยังคงสานต่อความขลังของมันไว้พร้อมกับเลข สาม ภาคนี้ยังคงจัดเต็มไปกับงานแอคชั่นที่ดูดุเดือด พร้อมทั้งเนื้อเรื่องที่ชวนให้หลงไหลในแบบซูเปอร์ฮีโร่ นับเป็นก้าวใหญ่ของ Hero Academia หลังจากเริ่มเดินทางในปี สองพันสิบหก และณตอนนี้ผลงานเรื่องนี้ก็มีด้วยกัน สาม ซีซั่น พร้อมทั้ง The Movie ที่เพิ่งฉายไปในปี สองพันสิบแปด มันจึงเป็นเรื่องที่พิสูจน์แล้วว่านี่คือยุคของพี่แกจริงๆ เพราะเนื้อเรื่องในแบบสไตล์โชเนนบวกกับงานแอคชั่นที่ดูสนุกและเต็มไปด้วยพลัง จึงส่งผลให้ My Hero Academia มีภาคต่อแทบทุกปี ดูจากยอดขายหรือว่าจากกระแสก็ได้ ไม่ว่ามันจะอยู่ในซีซั่นไหน My Hero Academia ก็มักจะได้รับความนิยม และถูกโหวตให้ขึ้นอยู่หัวตารางเสมอ เพราะงานแรกที่ทำไว้ดีมากๆ จนใครๆก็อยากจะตามต่อ และรู้ตัวอีกทีก็หลงรักเรื่อง Hero Academia ไปซะแล้ว โดยเฉพาะกลุ่มคนดูที่เป็นผู้ชาย และนี่คือ Best Shonen อย่างแท้จริง
メガロボクスは肉体とギアテクノロジーを融合させた未来のボクシング。
Started from the bottom หรือ Zero to hundred จะแปลแบบไหนมันก็มีความหมายเหมือนกันว่า เริ่มจากดินสู่ดาว หรือจากจุดต่ำสุดสู่จุดสูงสุด นี่คือผลงานที่ถ่ายทอดคำนิยามข้างต้น ออกมาได้ดีที่สุด โดยเริ่มจากโจ ชายหนุ่มผู้หาเลี้ยงชีพด้วยการรับจ้างล้มมวย ในสังเวียนใต้ดินของคนเถื่อน แม้เขาจะรู้ตัวเองว่า ตัวเองมีฝีมือและควรจะไปได้ไกลกว่านี้ แต่ก็จำใจทำเพื่อปากท้อง จนวันหนึ่ง เขาได้เจอกับคู่ต่อสู้ฝีมือเก่งกาจอย่างที่เขาหวังและรอมานาน และด้วยความอยากอันแรงกล้านี้ ส่งผลให้เขาก้าวขึ้นสังเวียนแห่งโชคชะตา สมัครเข้าแข่งขันการต่อยมวยแบบเมกาโลบ็อกซ์เพื่อหวังจะเข้าชิงแชมป์กับคู่ต่อสู้ที่เขาเฝ้าฝัน และจุดนี้เองทำให้โจ เริ่มฝึกทักษะเพิ่มมากขึ้น แล้วเริ่มไต่เต้าจากอันดับท้ายสุดในตาราง ชกกับคนแล้วคนเล่า โดยไม่หวังพึ่งเครื่องมือทุ่นแรงอย่างเมกาโลบ็อกซ์ จนได้รับฉายาว่าเป็นนักสู้ไร้เกียร์ จุดนี้เองที่มันสร้างความประทับใจต่อคนดู แถมเนื้อเรื่องเองก็มีมิติเอาซะมากๆ หากจะหาความประทับใจจากผลงาน original เมกาโลบ็อกซ์ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในปี สองพันสิบแปด ถ้าจะหาแนว Slice of Life ที่ดีที่สุดของปี สองพันสิบแปด มันก็อาจจะเป็นเรื่องยากไปสักหน่อย แต่ถ้าหาแนว Slice of Life ที่ชิลที่สุดในพศที่แล้ว ยูรุแคมป์ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของคำถามนี้ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าแนว Slice of Life เป็นแนวที่มีการดำเนินเรื่องแบบเรื่อยๆเปื่อยๆ ถ่ายทอดการใช้ชีวิตในรั้วโรงเรียนบ้างเอ่ย ถ่ายทอดเรื่องราวของตัวเอกที่ใช้ชีวิตในแต่ละวันบ้างเอ่ย ซึ่งมันเป็นแนวที่ได้รับการยอมรับแล้วว่าคลายเครียดและเบาสมองที่สุด ซึ่งแต่ละปีเราได้เห็นแนว Slice of Life แปลกๆกันอยู่บ้าง เช่นเรื่องนั้นถ่ายทอดชีวิตในชนบท เรื่องนู้นหยิบปมแฟนตาซีมาทำเป็น Slice of Life และปี สองพันสิบแปด ยูรุแคมป์ก็ได้พาคุณไปรู้จักกับ Slice of Life แบบตั้งแคมป์ไปเรื่อยๆ ทำอาหารไปเรื่อยๆ กินมัสเมลโล่ไปเรื่อยๆ และชมสถานที่สวยงามไปเรื่อยๆ แบบไม่มีอะไรให้คุณรู้สึกถึงความเครียด ไม่แน่เรื่องนี้อาจจะพาคุณลอยซะยิ่งกว่าเดอะทอยซะอีก คงไม่มีใครคิดจะปฏิเสธว่าผลงานเรื่องนี้ไม่เหมาะสมกับตำแหน่งที่สุดของด้านงานภาพ เราต่างรู้เห็นเป็นใจว่านี่คือมาตรฐานที่ควรมีของวงการอนิเมะ แถมมันยังเป็นบรรทัดฐานใหม่ของสตูดิโอเกียวโตแอนิเมชันไปแล้ว กับผลงานที่ได้ชื่อว่าเปิดตัวด้วยความสวยงาม และจบลงด้วยบทสรุปอันแสนสวยกับ Violet Evergarden ผลงานจากค่ายเกียวโตแอนิเมชันค่ายที่ใส่ใจทุก detail รวมทั้งด้านงานภาพ มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ Violet Evergarden จะได้ตำแหน่งนี้ไปครอง เพราะแต่ละยุคแต่ละสมัย ค่ายนี้ก็ถูกกล่าวขานว่าเป็นที่สุดในด้านงานภาพอยู่แล้ว แต่ด้วยความพิเศษที่ Netflix กำลังเจาะตลาดอนิเมะญี่ปุ่น จึงได้เสนอทุนให้แก่ค่ายเกียวโตแอนิเมชันจึงทำให้เรื่อง Violet กลายเป็นเรื่องที่พิเศษมากกว่าเรื่องไหนๆที่เกียวโตแอนิเมชันเคยทำมา ไม่ว่าจะเป็นงานภาพที่ดู real มากขึ้น รายละเอียดบนใบหน้าหรือเส้นผม แสงสีและเงาก็คอยต่างเติมเต็มความสมบูรณ์ให้ Violet คงไม่มีใครเหมาะกับตำแหน่งนี้ไปมากกว่า Violet Evergarden อีกแล้ว คงไม่มีอะไรให้พูดถึงกันอีกแล้วกับเรื่องยามิชิไบเพราะทุกปีก็ติดอันดับสาขานี้อยู่ตลอดอาจจะเป็นเพราะด้วยความที่เมะแนวสยองขวัญลดน้อยถอยลงไปก็ได้ที่ทำให้เรื่องนี้ไร้ซึ่งคู่แข่งไปโดยปริยายเมื่อมันไม่มีคู่แข่ง The Best ก็คงหนีไปไหนไม่พ้นแต่ตอนนี้ยามิชิไบก็เดินทางมาถึงซีซั่นที่หกและก็ยังคงเป็นเรื่องเดียวในยุคนี้ที่สานต่อความยอดเยี่ยมของเมะแนวสยองขวัญโดยหยิบเรื่องราวที่ชวนขนหัวลุกของประเทศญี่ปุ่นมาถ่ายทอดด้วยงานภาพแบบพิเศษที่ทำให้ได้ feel แตกต่างจากเรื่องอื่นแต่จะพูดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวของแนวสยองขวัญในปีนี้ก็คงจะไม่ถูกเพราะมีผลงานอย่างเรื่องอิโต้จุนจิคอลเลกชันจากซีซั่น Winter ด้วยเหมือนกันถ้าใครกำลังหาผลงานแนวสยองขวัญผมว่าสองเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าพูดถึงตำแหน่ง The Best ยามิชิไบก็ยังคงเหมาะสมกับตำแหน่งนี้มากกว่าในปีนี้ เมื่อความรักกลายเป็นสิ่งต้องห้ามแอบรักแบบลับๆซะเลยง่ายดีนี่คือคอนเซปต์ของเรื่องนี้ที่ถ่ายทอดมุมมองความรักของคู่พระนางที่ต้องแอบรักกันแบบลับๆเมื่อทั้งสองมาจากประเทศที่เป็นศัตรูคู่แค้นกันมาโดยตลอดและต้องมาเรียนในโรงเรียนเดียวกันการจะรักคนของอีกประเทศก็ดูเหมือนจะกลายเป็นเรื่องต้องห้ามไปโดยปริยายและเพราะมันเป็นเรื่องต้องห้ามนี่แหละที่กำเนิดผลงานอย่างเรื่องคิจูกุกาคุโนะจูเลียตผลงาน love comedy ที่นำเสนอเรื่องราวของคู่พระนางที่เต็มไปด้วยความหวานในระดับเดียวกันกับน้ำตาลโดยเรื่องนี้จะพาคุณไปดูความสัมพันธ์ของทั้งสองแบบค่อยเป็นค่อยไปอาจจะไม่ได้เป็นแนวโรแมนติกที่ดูหวานมากแต่ทุกฉากที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันก็ทำให้คุณได้ฟินแหละนะ คงจะเห็นพ้องต้องกันว่าปี สองพันสิบแปด Violet Evergarden คือที่สุดของงานภาพยังไม่ต้องโต้แย้งและมันได้กลายเป็นเรื่องเดียวในปีนั้นที่ได้สร้างมาตรฐานในเรื่องของงานภาพและงานโปรดักชันขึ้นมาใหม่นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของสตูดิโอที่ทำเรื่อง Violet Evergarden หรือสตูดิโอเกียวโตแอนิเมชันที่สามารถข้ามขีดจำกัดไปได้อีกขั้นเหมือนสตูดิโอนี้พยายามก้าวข้ามขีดจำกัดความเป็นมนุษย์ด้วยการทำผลงานชิ้นใหม่ให้ดีกว่าชิ้นเก่าอยู่ทุกครั้ง เรียกว่าแต่ละผลงานที่มาจากค่ายนี้ มักจะกลายเป็นผลงาน masterpiece ในท้ายที่สุด เพราะด้วยความที่ค่ายนี้มักจะใส่ใจรายละเอียดในทุกๆด้าน จึงทำให้แต่ละเรื่องถูกกล่าวถึงทุกยุคทุกสมัย จึงไม่แปลกที่ Violet Evergarden จะเป็นความแปลกตาครั้งใหม่ของวงการอนิเมะ แถมยังเป็นตัวอย่างที่ดีว่างาน production house ดีเป็นยังไง ถ้ากำลังมองหา Best Studio ก็คงไม่มีใครเหมาะไปกว่าเกียวโตแอนิเมชันอีกแล้ว ถ้าจะพูดถึงเรื่องที่ฮอตที่สุดในปี สองพันสิบแปด เรื่องที่ใครๆต่างก็พูดถึงกันทุกสัปดาห์ ทุก episode ตั้งกระทู้ถามถึงข้อสงสัย ระบายความรู้สึกต่างๆนานา คงจะหนีไปไหนไม่พ้นกับสองเรื่องนี้ ที่ร้อนแรงที่สุดในพศที่แล้ว ร้อนแรงจนถึงขั้นสร้างปรากฏการณ์กวางโอยหัวแดงหัวฟ้า จะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่ Gridman และ Darling in the Franxx มันเป็นสองเรื่องที่ได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะเรื่อง Darling in the Franxx ที่ผสมแนวไซไฟและเรื่องราวความรัก พร้อมทั้งสงครามกองอวยได้อย่างลงตัว และ Gridman ก็ดึงดูดคนดูด้วย character design ที่สุดแสนจะโมเอะ จึงไม่แปลกที่สองเรื่องนี้จะได้รับความนิยมอย่างมหาศาล นี่จึงเป็นสองเรื่องที่ฮอตที่สุดในพศที่แล้ว การเดินทางมักจะทำให้เราได้เรียนรู้ถึงบางสิ่งเสมอ นี่คือคำนิยามที่แสนจะเรียบง่าย และดูธรรมดาที่สุดจากเมฟอร์มยักษ์ที่หลายคนต่างกล่าวถึง แต่คำนิยามที่แสนจะเรียบง่าย มันกลับมีกระดาษซ่อนเป็นสิบสิบแผ่น เพื่ออธิบายความเรียบง่ายของมัน พร้อมทั้งซองจดหมายที่ประทับตราว่า Violet Evergarden นี่คือผลงานที่ถ่ายทอด มุมมองของหญิงสาวที่ชื่อ Violet หญิงสาวที่ต้องการค้นหาคำตอบของบางสิ่ง ผ่านงานเขียนและการนำส่งจดหมาย เพื่อสื่อสารให้ผู้คนเข้าใจมากขึ้น และด้วยความที่เธอเป็นผู้ส่งสารทำให้เธอต้องพบปะผู้คนมากมายต่างสถานที่ และได้เรียนรู้เรื่องราวของพวกเขาเหล่านั้น ผ่านความรักอันแสนหอมหวาน ความสัมพันธ์ของพี่น้อง ความโดดเดี่ยวจากความหวัง และน้ำตาจากความเศร้า ผ่านตัวละครที่เธอพบเจอ ตลอดการเดินทางของเธอ และทุกบทสรุปจากสถานที่ที่เธอไป ก็มักจะโยงเข้าดราม่าที่ทำให้คุณได้คล้อยตาม จนซะอยากจะร้องไห้ และนี่คือ Best Drama ของปี สองพันสิบแปด Violet Evergarden Best Moment โดยรางวัลนี้จะให้กับอนิเมะที่มีฉากประทับใจ และเรื่องที่ได้รางวัลในสาขานี้ไปก็คือ Devilman Cry Baby จะให้รีเมคอีกสักกี่ครั้ง Devilman ผลงานจากยุค เจ็ดสิบ ก็ยังสร้างความประทับใจได้ทุกยุคทุกสมัย ผลงานสุดคลาสสิกที่ได้กลับมาพร้อมกับฉบับรีเมคที่สะบั้นคนดูด้วยฉากดราม่า นี่คืองานอาร์ตและเต็มไปด้วยเนื้อหาที่มีความรุนแรง เท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะคิดออก จุดประสงค์ของงาน Devilman Cry Baby คือการนำเสนอความเลวทรามของมนุษย์และปีศาจอย่างตรงไปตรงมา ความเลวทรามที่เต็มไปด้วยความอยาก ตัณหาราคะ ความอิจฉาริษยา และความหวาดระแวง ที่กลัวสิ่งที่ไม่ใช่เผ่าพันธุ์ของตน สิ่งเหล่านี้คอยกัดกินจิตใจอันบริสุทธิ์ของมนุษย์ และเปลี่ยนให้มนุษย์ไม่สนใจความถูกต้อง ไม่ฟังแม้จะเสียงคร่ำครวญ และไม่สนแม้ต้องหลั่งเลือด จนท้ายที่สุดมนุษย์ก็มีสีหน้าเดียวกันเฉกเช่นปีศาจ และ Best Moment ของปี สองพันสิบแปด ขอยกให้กับฉากที่สะบั้นอารมณ์ผมเป็นอย่างมาก นั่นก็คือฉากในตอนท้ายในตอนที่ เก้า และหลังจากนี้จะเป็นเนื้อหาในการสปอย และเนื้อหาที่กล่าวถึงความรุนแรงเป็นอย่างมาก หลังจากมนุษย์รู้ถึงการมีตัวตนของปีศาจจึงได้หวาดกลัวสิ่งที่มีรูปร่างผิดแปลกไปจากตน นั่นทำให้เหล่ามนุษย์หยิบอาวุธขึ้นมาต่อกรกับปีศาจหรือใครก็ตามที่ต้องสงสัยว่าจะกลายร่างเป็นปีศาจ และในขณะเดียวกัน พระเอกกำลังเดินทางไปหาตัวการของเรื่องราวความโกลาหลในครั้งนี้ และพยายามยุติการนองเลือด จนได้บังเอิญไปเห็นการกระทำอันป่าเถื่อนของมนุษย์ด้วยกันเอง และได้พยายามห้ามปรามและหยุดการกระทำอันป่าเถื่อน แต่เหล่ามนุษย์ก็ไม่มีท่าทีว่าจะหยุด จนพระเอกถึงกับร้องไห้ และอ้อนวอนขอร้อง เหล่ามนุษย์จึงได้เปลี่ยนท่าที และยอมใจอ่อน พร้อมทั้งขอโทษและสำนึกผิด แต่นี่ก็ไม่ใช่จุดพีค เพราะเรื่องราวกำลังให้ความหวังอันน้อยนิดแก่คุณ เพราะสุดท้ายมนุษย์ก็คือมนุษย์ ตัดสลับมามุมมองของมิเกะ เพื่อนคนสำคัญของพระเอกที่กำลังตกอยู่ในอันตราย เพราะเหล่าเพื่อนบ้านพยายามจะพังประตูเข้ามาเพื่อหวังจะปิดชีพ เพราะกล่าวหาว่าเธอคือแม่มดที่ให้ที่หลบซ่อนแก่พระเอกที่เป็นปีศาจ แต่จนแล้วจนรอด เหล่าชาวบ้านก็สามารถพังประตูเข้ามาได้ จนไม่มีทางเลือก มิกิจึงพยายามวิ่งหนีให้ได้ไกลมากที่สุด แต่สุดท้ายชะตากรรมของมิเกะก็ต้องจบลงด้วยความตาย และถูกหั่นแขนขาและหัว เสียบประจาน ภายใต้เปลวไฟที่กำลังมอดไหม้บ้านของเธออยู่ บ้านหลังที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของคุณพ่อที่แสนใจดี และน้องชายอันเป็นที่รักของเธอ และนี่คือ Best Moment ที่สะเทือนอารมณ์ของปี สองพันสิบแปด และข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ มนุษย์นั่นแหละที่เป็นปีศาจที่แท้จริง สวัสดีปีใหม่ครับ